สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำครับผมนะฮะ ตำบลสระแก้วอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ เช้านี้ผมลงไปดูอ่าใส่ ดักกุ้งแล้ว แล้วก็ อวนดักปูอวนดักปูได้ปูม้ามาสี่ตัวแล้วก็ได้ปูไข่มาหนึ่งตัวเดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับผม ได้ปลาม้ามาประมาณสักสิบตัว มีแมงดาทะเลด้วย นะครับผม มีปลาเก๋าหนึ่งตัวอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยลูกปลาเก๋า นะเอาเจอละผมปล่อยลูกปลาเก๋าก่อนเพื่อนเลย แล้วก็มีปลากดทะเลประมาณสักสิบกว่าตัวเดี๋ยวผมก็จะปล่อย อันนี้คือลูกปลาเก๋านะเรายังเล็กเกินไปยังไม่ได้ขนาดให้โตกว่านี้แล้วผมค่อยกิน นะครับปล่อยไปก่อนอ่าไป นะ เอาปล่อยปูทะเลอันลำดับที่สองมันปูไข่ จับให้ดีเดี๋ยวนี่ เนี่ยอันนี้ไข่ไข่จะแก่นะฮะ ปูดาอ่าปูทะเลเนี่ยถ้าไข่ยังอ่อนเนี่ยจะเป็นสีเหลืองถ้าไข่แก่เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมอันนี้ไข่เริ่มแก่แล้วนะผมปล่อยไปให้เธอขยายเผ่าพันธุ์ก่อนครับผม อ่าเธอว่ายน้ำไปแล้วยังแข็งแรงอยู่ นะครับผม อ่าเดี๋ยวปลากดทะเลผมจะจับโยนจับโยน นะครับผม จับเบาๆจับแดงๆเธอจะยักเงี้ยงใส่ สองตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ดโอ๊ยคือ ตัวที่แปด ตัวที่เก้า ตัวที่สิบ จับยากตัวที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ้าว ปลากดทะเลมีอยู่สิบห้าลูกปลากดทะเลมีสิบห้าตัว นะปล่อยแมงดาทะเลด้วยนะครับผมนะ เอาเอาลงไปปล่อยในทะเล นะครับผมนะ อันไหนไม่กินก็ปล่อยอันไหนยังเล็กก็ปล่อยนะให้เติบโตแล้วค่อยกิน ให้ได้ขนาดแล้วค่อยกิน หรือว่าอยากจะกินแล้วค่อยกิน <laughs> สวัสดีครับผม